สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพังพี่ดาวนะครับผม วันนี้วันพระนะครับแม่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 ยายยายในหมู่บ้านก็ เข้าวัดนะครับ วันนี้วันทำบุญนะครับแม่แม่ ท่านทุกคนต่างเห็นพี่ดาวก็อยากจะร่วมทำบุญนะครับผมวันนี้วันพระนะครับแม่แม่ แม่ยายยายในหมู่บ้านก็ ออกมาวัดกันเยอะนะครับผม ป้อนอาหารพี่ดาวด้วยนะครับผม เข้าวัดทำบุญนะครับ วันนี้วันพระนะครับผม คนเยอะนะครับ วันนี้ในวัดนะครับผม นี่ก็วัดนี้เหมือนกับมีงานด้วยนะครับผมเป็นงานศพนะครับแม่แม่ เขา เอาศพมาไว้ที่วัดเลยนะครับผม ถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศไว้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่พี่ดาวมาหานะครับผม นานๆจะได้เห็นช้างเข้ามาหาแบบนี้นะครับผมชาวบ้านก็ตื่นเต้นดีใจนะครับผม เพราะว่าก็ นานๆจะได้เห็นนะครับผม พี่ดาว action ให้ด้วยให้กับ พระอาจารย์ท่านถ่ายรูปด้วยนะครับผม
ไปได้ร้อยหนึ่งก่อน ไปร้อยหนึ่งก่อน
แม่ไปรถก็เป็นไหน ก็เป็นหยังไปเลยแม่ เลย เลยให้แม่ขายได้แม่ ให้แม่ขายได้แม่
คุณยายนะครับผมก่อนเข้าหาพี่ดาวนะครับ ยกมือไหว้ก่อนนะครับผม
ก็เป็นหยังดอกแม่
ความรักความศรัทธาเนาะแม่แม่
จับหมดจับ
เป็นเหมือนมีความสุขนะครับที่ได้พบได้เจอนะครับผม อ่า คุณตาเอา รางวัลให้พี่ดาวด้วยนะครับผม รางวัลให้พี่ดาวด้วยนะครับ
จับแม่จับน้ำไม่ตะปูพูดมาตะปู อ่า มันยานตะปูยาน อ่าอ่าหน่อยหน่อย
ให้พระอาจารย์ป้อนแทนนะครับ นี่วันพระนะครับผม วันพระ โอ้ แม่ออกแม่ขาวก็จะเยอะนะครับผม แล้วพี่ดาวนะครับผมเข้าไป on tour ในหมู่บ้านกันนะครับแม่แม่
ป้อนเอาลูกป้อนเอามาอ้อยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเอาป้อนป้อนคำเดียวเลยเออมีอ้อยอีก
ยายนะครับ ไปป้อนอาหารช้างนะครับแม่แม่
เอามึงจะไปใส่
ดูครับโอ้ดูครับคุณ
เอาเงินให้
พ่อก็ไปเอาอ้อยมาให้ด้วยนะครับผม
ปั๊บมาป้อนสร้างปั๊บปั๊บเอาอ้อย
เอาใส่มือพลดแม่
โอ้ยมาหูหลายแท้เนาะเอาเงินให้เจ้าของเนาะเอา
เอายางออก
เอายางออกให้ลำลำรวยๆเด้อ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาอ้อยเนี่ย
ถูกใจพี่ดาวนะครับผมโอ้ยทางอาหารการกินนะครับผม
ยาขอแนว
อ่ากินของหวานก่อนนะครับผมเนี่ย
เออ
วางหญ้าด้วยนะครับผม
อ้อย
ไม่ยอม <laughs> กินของหวานก่อนนะครับผม
ใส่แล้วเนี่ยละ เอาเพิ่นก็มาเปิดอีหยังให้เฮาเบิ่งแม่น่ะ
พี่เด้พอชอบเปิดเจ้าก็มาเบิ่งเสียงเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเปิดให้เบิ่งพุ่นก็ได้ย่านอันนั้น
ดูครับป้อนอาหารช้างนะครับผม โอ้ ป้อนอ้อยนะครับ
อันพวกเจ้าที่มางานเจ้าพ่อเนี่ย งานเจ้าพ่อวันนี้ เด้อ สร้างว่าตูรัก คนที่ฉลอง
อันนี้เพิ่นฉลองซื้อดอกเพิ่นว่าทันได้มาดอก
แม่นได้ล่ะเพิ่นฉลองอันนี้ได้ล่ะฉลองอันเพิ่นสั่งศาลาศาลไม่เพิ่นเนี่ยบ้านไม่เพิ่นเดี๋ยวเนี่ย เพิ่นติดประกาศโอ้ยเพิ่นติดประกาศอยู่ตลาดเต็มตึงเนาะมีก็มาล้ำข้างในไง
เอามีหมอลำพุ่นตี
อีกสี่ห้ามื้อเนี่ย เออจะมารู้ติ
ป้อนอาหารนะครับป้อนอ้อยป้อนอ้อยนะครับผม
เฮ้ยเขากติมาเดียวกันพยายาม
คุณพ่อไปตัดอ้อยมาให้พี่ดาวนะครับผมดูพี่ดาวแม่แม่เป็นมิตรมากนะครับผม มีของกินเนี่ยโอ้ยนิ่งมากเลยนะครับผม
สามปีเพิ่นที่ฉลองเนี่ย
ถ้ามีของกินนะครับ
จังสิได้มา
คุณยายนะครับดีใจมาก
ก็ได้เอาอยู่บ้านมันอ้อยหลายหลาย
ได้เจอพี่ดาว ดีใจป่ะแม่ได้เจอช้าง
มันไกลอีหลีเอาไม่เพิ่นเอาไปขายว้า
คุณยายดีใจมากนะครับผม
เอาไม่เพิ่นแล้วเพิ่นก็ไป
สะออนพี่ดาวนะครับผมอ้วนมากนะครับผม
สร้างบ้านตัว อ้อยบ้านสัตว์หลายหลายสัตว์
ดีใจนะครับผม ยายต่างดีใจนะครับผม อ่าพี่ดาวจะจับ จับกระดิ่งให้นะครับผมจับกระดิ่งให้กับแม่ค้านะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ให้มีโชคมีลาภนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับได้ของมงคลจากบ้านพี่ดาวไปก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกลับมานะครับผม ร่ำรวยเงินทองเด้อมีโชคมีชัยนะครับผม ค้าขายกิจการการงานก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม
ไปเดินคุณเวลา
บรรยากาศนะครับแม่ๆกับการ on tour นะครับผม ไปแล้วพี่ดาวเดิน on tour ต่อนะครับ วันนี้พี่ดาวนะครับผม เข้ามาใน on tour ในหมู่บ้านนะครับแม่แม่ ก็เจอแม่แม่ยายๆใจดีนะครับผมรักแล้วก็เอ็นดูพี่ดาวนะครับผมให้ทิปให้รางวัลนะครับผม หาของกินมาให้พี่ดาวนะครับผม
ยืนใจง่วง
อ่าพี่ดาว เก็บทิปเก็บรางวัลนะครับขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะครับก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
ดิบก็กินได้แม่ กินอยู่ครับ ดิบเพิ่นก็กินได้แม่เอามาเลยเอามาครับ ค่ะ
ให้ทิปให้รางวัลนะครับผม
เจ้าของนั่นน่ะบ่ย่านหรือ
บ่ย่านดอกแม่เพิ่นฮู้กว่าคนอีก
คุณแม่คุณแม่ไม่เคยเห็นนะครับผมโอ้ยบอกว่าพี่ดาวได้คะแนนแล้วก็ เอาคะแนนให้เจ้าของนะครับผมยื่นให้เจ้าของสอนหลายนะครับแม่แม่
พ่อหัวให้บ่ ทำไมแม่ก็
<laughs> ดีใจมากเลยนะครับผม
ห้าบาท เออเพิ่นสิขอหัวให้นั่งลงไหม
อ้าวพี่ดาวดูครับพี่ดาวจะกล้าจับหรือเปล่านะครับผม คุณแม่อยากให้พี่ดาวนะครับผมต้องให้น้องน้ำ
เพราะ
ให้น้องน้ำเอามือจับให้นะครับผม
เอาหัวให้อยู่ดีมีแห้ง
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ดาวเขาไม่ค่อยกล้าจับนะครับผม
ได้แม่ให้เลยทั้งเด็บทั้งตกกินได้หมด อ่าเพิ่นวัด มามา เฮ้ย มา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 เอาภาพมาถ่ายรูปน้ำเพิ่น อะไรจะโอนหัวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิ
อยากจะขอเก็บภาพนะครับผม คุณแม่ในหมู่บ้านนะครับ
ให้เพิ่นถ่ายแม่เพิ่นได้เลยมายืนถ่ายนะเพิ่นก็ได้แม่เดี๋ยวผมจะกลับคืนแล้วนะ แม่มายืนถ่ายให้เพิ่นเพิ่นถ่ายให้แม่
ฉันไม่ได้แต่งตัวสวย
บ่เป็นหยังดอกสวยบ่สวยก็บ่เป็นหยังดอก
แค่แค่สวยนี่นั่นอยู่
อืม ถ่ายคู่เพิ่นมาตัวเฮา
เก็บภาพเก็บภาพบรรยากาศนะครับ พี่ดาวมาหาก็อยากเก็บภาพเนาะแม่แม่นานๆจะได้เห็นช้างมาหาแบบนี้นะครับผม ต่างก็มีความสุขนะครับผมที่ได้พบได้เจอพี่ดาวนะครับผม ถือเป็นโชคใหญ่นะครับผมเข้ามาหานะครับแม่แม่ ดีใจนะครับผม
กล้วยจะนอนเลยนะครับ
อ้าวพี่ดาว ขโมยกล้วยแล้วอ้าวนี่แหละแม่แม่ <laughs> อยากกินอะไรก็ ดึงกินเลยนะครับผมชาวบ้านเขาก็ให้กินได้นะครับผมไม่หวงนะครับผม ให้กินได้นะครับผมส่วนเราก็ฝั่งนู้นก็จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับผม น้องน้ำก็ จำหน่ายด้วยนะครับผม
แม่เลยถ่ายรูปก็เพิ่นบ่ก็ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปเพิ่นมายืนคู่เพิ่นเลยก็ได้ตัวนึงไหม ซอยนี้ขึ้นไปได้บ่ครับซอยนี้ขึ้นไปได้บ่
ไปได้ ไปนี่ก็ได้ไปพุ่นซอยพุ่นก็ได้
พอไปทางออกพูดละร้านค้าร้านแรกกลางบ้านนั่นนะทางเส้นนั่นนะครับ แล้วเจ้าก็ตรงไปวูดไปได้คุมตะวันออกเลยป่ะนะ
เด็กๆนะครับ <laughs> มาดูพี่ดาวนะครับแม่แม่ ครับแม่แม่คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับผม ให้กับช่องพังพี่ดาวด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแม่แม่สวัสดีครับผม